วันนี้เรามาอัปเกรดระบบเสียงยอดเยี่ยมในรถ BMW F สิบ ครับ
สวัสดีครับผม วันนี้มาติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์นะครับกับเฮียวิลลี่ที่ร้าน Mirage Audio นะครับศรีนครินทร์สาขาหนึ่งนะครับผมคุณภาพเสียงดีเยี่ยม บริการสุดยอดนะครับ การันตีครับผม
สวัสดีครับผม WillyMirage ครับ วันนี้เรามาอัปเกรดระบบเสียงยอดเยี่ยมในรถ BMW F สิบ ครับ กับชุดลำโพงตรงรุ่นของ audison ครับ มาพร้อมกับ sub ใหญ่ขนาด สิบ นิ้วของ audison ครับ ตู้สูตร sub พร้อม amp ในตัวครับ ในรุ่น APBX สิบ AS ครับ sub ที่พลังเบสนุ่มลึกสุดใจครับ พร้อมกับการปรับปรุงแต่งเสียงด้วยแพม DSP ของ Alpine ครับ ในรุ่น PXE R หกร้อย ครับ ระบบเสียงที่สุดยอดขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียวครับลำโพง audison ตรงรุ่น BMW ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ เป็น plug and play ทั้งหมดครับ เข้าช่องเดิมเรียบร้อยครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับแล้วนี่ก็ตำแหน่งติดตั้ง Alpine PXE R หกร้อย ครับพรมแปด Channel ครับ ติดตั้งซ่อนด้านข้างได้อย่างลงตัวครับ พร้อมชุดปลั๊กสาย reamp ครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับและ sub สิบ นิ้ว audison ของเราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ ตู้สูตร sub พร้อม amp ในตัวครับ APBX สิบ AS ครับ ตู้สูตรจากอิตาลีอย่างดีครับ ติดตั้งซ่อนในที่เก็บของด้านหลังได้อย่างลงตัวครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ โอเคครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับกับชุดลำโพงตรงรุ่น audison ในรถ BMW F สิบ คันนี้ครับ เดี๋ยวมาทดสอบพลังเสียงกันหน่อยครับ คันนี้ก็พร้อมกับหน้าจอ Android ตรงรุ่นสุดล้ำด้วยครับ เราใช้ระบบคอมพิวเตอร์จูนครับ หรือปรับจูนผ่านสมาร์ทโฟนได้ด้วยครับ นี่ครับ ผ่าน ดี เอส พี ของ Alpine ครับ อี คิว มาถึง สามสิบเอ็ด band ครับ มิติเสียงสุดยอดครับ โอ้โห เป็นภาพน้องๆมายืนตรงหน้าเลยครับ สุดยอดพลังเสียงครับ คมชัดทุกมิติครับ เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับ สุดยอดพลังเสียงครับ โอเคครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งคุณภาพแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาเลยครับที่ Mirage ออโต้ทุกสาขาครับ วันนี้ขอบคุณนะครับที่รับชมครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม วันนี้มาติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์นะครับกับเฮียวิลลี่ที่ร้าน Mirage Audio นะครับศรีนครินทร์สาขาหนึ่งนะครับผมคุณภาพเสียงดีเยี่ยม บริการสุดยอดนะครับ การันตีครับผม